ว่า ใช่ป่ะ ฟังไหมก็ไม่ได้แบกเอาไว้ไม่ได้หามเอาไว้ รู้เขาว่าสักหน่อยก็ไม่เป็นไรเงี้ย เราคิดในกรอบนี้สิครับ รู้เขาว่าเขาพูดก็ไม่เป็นไร อย่าไปคัดค้านใครก็แล้วแต่ อย่าไปคัดค้านใคร เพราะว่าเราก็ไม่รู้รู้ก็ไม่รู้ไม่จริงเนี่ย ถ้ารู้จริงก็คัด หัวชนฝาเลย อย่างลุงรู้จริงอ่ะ <laughs> รู้จริงจะรู้ไงต่อโลกนี้เกิดเองเป็นทุกข์ สมุทัยคือมาจากดวงอาทิตย์ตัวเนี้ย ที่มันหลุดลอยมานะก็นึกซะว่าดวงอาทิตย์คือพ่อแม่ งั้นโลกใบนี้ก็เป็นอ้อมกอดของลูกนะก็ต้องอยู่ในวัฏจักรที่นี่อยู่ในวงโคจรอยู่ในอ้อมกอดของดวงอาทิตย์ดวงนี้เรียกว่าในระบบสุริยะจักรวาล คำพูดอย่างนี้พอเป็นเหตุเป็นผลไหมครับ พอเชื่อถือได้ไหม ไม่ได้ก็ไปต่ออีกจะเป็นอะไรไปแล้ว <laughs> ดวงอาทิตย์เกิด ดวงอาทิตย์ก็เป็นทุกข์ คำพูดอย่างนี้พระพุทธเจ้าเป็นคนพูดทิ้งเอาไว้ในโลกใบนี้นะการเกิดเป็นทุกข์ไง งั้นดวงอาทิตย์มันต้องมีที่มา มันต้องมีสมุทัย <laughs> ที่มามาจากไหน มนุษย์โลกใบนี้พูดถึงเรื่องอะไรทางนั้นนะ จักรวาลนี้ก็คือระบบสุริยะจักรวาลหรือว่า solar system ที่เขาพูดถึงกันในเวลานี้ มันต้องมีที่มาที่มาที่คือต้องกาแล็กซี่อีกทีนี้ กาแล็กซี่ทางช้างเผือกช้างแมวที่เขาว่านะ ทำไมถึงบอกว่าเขาว่า ก็เราไม่ได้เคยไปเหยียบมันเลยก็เขาว่ามาเขาว่ามามันกี่รุ่นคนแล้ว ฟังมันหน่อยฟังมันหน่อยคนเกิดก่อนฟังมันหน่อย ไม่เสียหายนะครับไม่ได้แบกเอาไว้เป็นนามธรรมการฟังการรับรู้เป็นนาม มันไม่ใช่แบกก้อนหินใช่ป่ะ